สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ
ค่ะ
เช้านี้เราจะไม่ได้พามาแซบนะคะ หยุดความแซบไว้ก่อน เราจะพาเข้าป่าหาเห็ดนะคะ วันนี้จะไปไกลหน่อยนะคะ ประมาณสองร้อยกิโล ไปดูกันว่าจะได้เห็ดไหมคะ ไปเจอกันที่ป่านะคะ บ๊ายบาย
ไปลงทงลงท่าตื่นละไปละนาคำแพง อย่าลืมเดือกาตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แทงบางนอนแหนงมันอาจสิเกิดอยู่หลัง งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 เอ้างัดทั้ง
โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงป่าแล้วนะคะ เราจะเข้าไปป่ากันว่าจะมีเห็ดไหม นี่คือสมาชิกแก๊งของเรา วันนี้เรามาไกลถึงสตเอ่อปีสัน ประมาณสองร้อยกว่ากิโลนะคะ
เพื่อจะมาเห็ดสองโล
ก็ย้อนว่าหากเจ้าแห้งสิให้แสดง
พร้อมออกเดินทางไปกันเลยนะคะ
ไปหาหนอไม่ก็พอดีใกล้ได้แย้งหากเจ้าบ่มีภัยทอหน้าบ่ลอแต่หากหลายคันเจ้าบ่มีทางไปไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่ เด้อคำแพง
เริ่มนำทางกันเลยค่ะ
อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงท่าตื่นละไปละนาคำแพง อย่าลืมเดือกาตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แทงบางนอนแหนงมันอาจสิเกิดอยู่ หลัง งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้ง
เอาก็เห็ดที่เรากินเออ มังหันเขาศึกษาเขากำลังบอกกัน อืม อันนี้ก็กินได้นะคะ อันนี้ก็กินได้ เนี่ยค่ะ กินได้ แต่วันนี้เป้าหมายของเราก็คือ เห็ดไอสูอามันหรือว่าเห็ดไข่บ้านเรานั่นเองนะคะ
แยงหักเจ้าบ่มีภัยทอหน้าบ่ลอแต่หากหลายคันเจ้าบ่มีทางไปไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่ เด้อคำแพง
อันนี้เป็น แก๊งทัศนศึกษา แล้วก็เราจะเดินขึ้นไปฝั่งโน้นนะคะ ไหน
ไอ้บ่แม่น
มันทางนี้ทางนี้ พักชมวิว วิวสวยมาก วิวสวยแฮงค่ะพระอาทิตย์ส่องแสง
คุณมากคุณอ่ะคุณไปมากคุณอ่ะ
ดวงตะเวนส่องแสง
ไปค่ะไปต่อ
แยงตาอายแต่เศร้า
โอ้ฟักทองฟักทอง เอาอีกว่าอ้อม
อายลดคิดฮอดเจ้า สู้เศร้าสู้แรง
รุ่นนี้ไม่ต้องแบกลงเขาเด้อกิ่งลงหลอด
จักว่าเป็นจังใด อยากกินแต่หน่อไม้
เตะเตะคือฟุตบอลนี่
เอามาต้มมาหมกมาสุปมาแกงก็อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงท่าคือละไปละนาคำแพง
ยิงกันเอากันเอา อยากมากินสดมากเป้า มันสิโซสิบ่ได้เลย
อย่าลืมเดือกาตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แทงบางนอนแหนงมันอาจสิเกิดอยู่หลัง
เฮาขึ้นพี่เฮาลงคือปีกาย ยังวะ ปลาดุกมันไต่ขึ้น
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ปลาบืน ปลาบืนทั้งเขาปลาภูเขาบืน
งัดทั้งงัดทั้งงัด
วัดปลาบืน
งัดทั้งงัดทั้งงัด
ฮะปลาครับ ปลาครับ จำน้อย สู้ไหม
งัดทั้งงัดทั้ง
ดีนะฝนอันไอ้บ่แดดแห้งมันบ่อันนั้นเนาะย่ามยางมันพอดี ปีไก่เฮาอ้อมพี่เนาะมันเลยอันส่งอันนี้โพด
เจ้าแห้งสิให้แสดงจังใดที่อายส่วนไปหาหนอมไม่กับพอดีใกล้ได้แย้งหักเจ้าบ่มี
มันแห้งกว่านี้
น้องก็โตขึ้นเรื่อยๆไหมปีไหม
ไผทอหน้าบ่ลอแต่หากหลายขันเจ้าบ่มีทางไปไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่ เด้อคำแพ
ฮ้อนแล้วปะเนี่ย
ง
เมื่อย
ฮ้อนแล้ว นี่ครับ นี่สูงขึ้นสูงขึ้นแล้ว พลังกับสิหมดแล้วเด้อพี่น้อง ซัวหอดเฮ็ดต้องเศร้าเมื่อยกันเด้อ ซัวหอดซัวเฮ็ดเฮ็ดกับสิได้นั่งเฝ้าเฮ็ดก่อนเด้อค่ะ ว้าว น่ะ แล้วแล้ว
อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงท่าคืนละไปละนาคำแพง อย่าลืมเด้อกาตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แทงบางนอนแหนงมันอาจสิเกิดอยู่หลัง
เฮ็ดกันต้อนรับดีดี
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 ก็ย้อนว่าหากเจ้าแห้งสิให้แสดงจังใดที่อายส่วนไปหาหนอไม่กับพอดีใกล้ได้แย้งหากเจ้าบ่มีไผ
โอ้ เบาค่ะ เนี่ย เฮ็ดต้อนรับ เบาเด้อค่ะแบบนี้บ่งาม
ขึ้นแล้วเพิ่น
ทอหน้าบ่ลอแต่หากหลายขันเจ้าบ่มี
ลองยูรีดก็ยังเอาเบิร์ด
อันเดยูลิตเอาหมดค่ะมาหอดที่แล้ว
ทางไปไปหาหน่อไม้น้ำอายแน
บ่เอาค่ะแบบนี้
่ เด้อคำแพง
พอราคาร่างขึ้น
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 งัดทั้งงัดทั้งงัด
ค่ะ พี่ค่ะทางขึ้น ยังว่าบ่สูงเด้อ
ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 
ใกล้แล้วใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว ตลอดระวังมือ รู้แล้วว่าเป็นหยังเห็ดมันคือแพงค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้แพงเพราะว่าเห็ดหายากเด้ มันแพงตอนปีนขึ้น โอ้โหขาเหมือนฟันเลยครับ ปวดขี่กับปวด ห้างนี่
จักว่าเป็นจังใด อยากกินแต่หน่อไม้
เย้
เอามาต้มมาหมก
เย้ เป็นไทยแล้วครับ
คุณอภิรัตน์
ฮะ
ยอมอำแรมอยู่ทาง
อู้ยปุ่นน่ะเฮ็ด ดีใจค่ะเฮ็ดหลายแห้งค่ะ ดีใจหลาย ขึ้นมาวันแล้วเกือบตาย ถ้าอยู่นี่ขึ้นนี่จักอัน มือละอันเอามือละรอบเอา มือละรอบ จ้อยค่ะจ้อย ไปค่ะพี่น้องย่างตัวค่ะ ย่างตัวย่างตัว เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ด
ก็ย้อนว่าหากเจ้าแห้งสิให้แสดงจังใดที่อายส่วนไปหาหน่อไม้ก็พอดีใกล้ได้แย้งหากเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่ลอแต่หากไกลคันเจ้าบ่มีทางไปไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่
นะคะ
เด้อคำแพ
นั่นเลยนั่นเลย วายคุณนะ โอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย ยอดสุดยอด สุดยอดค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยงามค่ะเจ้าสิเอามองใด นี่ นี่ ปัดปัด ปัดให้สะอาดเลยมือนี่ นี่ค่ะ อืม งามคัก อุ้ย บอยเลือกเอาเลยมันเลือกเอาฉันก็เลือกเอาหน่อยอัน แข็งแข็ง นี่ อุ้ย นี่ มันเป็นยาวๆ เฮ็ดนี่ถ้าตีเป็นไทยกับประมาณจักบาทวะเธอ ประมาณโลละ สี่ร้อยวะ โลละสิบกว่าอ่อย สิบเจ็ด สี่ร้อยห้าร้อยแล้วค่ะ นี่
ก็พอดีใกล้ได้แย้งหากเจ้าบ่มี
แต่ว่าโอ้ยถ้าบ่มีฝนนี่
แต่หากไกลคันเจ้าบ่มีทางไปไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่
นะ
เด้อคำ
ดอกกำลังพอดีเลยนี่
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เลือกเอา
ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ตายแล้ว
ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
อืม
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 งัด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 
มาเด้อค่ะ มาเด้อ มาเอานำกันนะคะ ว่าเป็นตลาดค่ะ เลือกเอาเลยบัดนี้ไม่ต้องแย่งกัน งามให้
ดวงตะเวนส่องแสง แยงตาอายแต่เศร้า อายลดคิดฮอดเจ้า สู่เศร้าสู่แรง จักว่าเป็นจังใด อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกมาสุปมาแกงก็อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงท่าตื่นละไปละนาคำแพง อย่าลืมเด้อกาตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แทงบางนอนแหนงมันอาจสิเกิดอยู่หลัง งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 เอ้างัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอ้างัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
นี่ อืม ทำแห้งจักหน่อยเนาะ อู้งาม จะเลือกเอา งามอยู่นะคะ งาม ว้าย เขาให้สมอันเวลาชั่วโมงหนึ่งนี่เฮาเก็บ
ก็ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้แสดงจังใดที่อายส่วนไปหาหน่อไม้ก็พอดีใกล้ได้แยงหากเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่ลอแต่หาก
อีหลีเนาะ ถ้ามันเก็บอันนั้นเนาะ โอ้เดี๋ยวฝากอัน ยี่สิบโล มันหลายแห้งค่ะ มันเว้าเล่นเด้นี่โอ้ยอีหลีแหละ โอ้
ย่างลงไปเลี้ยงอันซัน
หลายคันเจ้าบ่มีทางไปไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่
เลือกเอาแต่จิ้มดอกง่าย
เด้อคำแพง
เฮ็ดจอยเบาเด้อค่ะมื้อนี้เฮ็ดจอยเบา อืม คอยอวบอวบอวบ ยำกรุบกรุบกรุบ นี่ ของแท้ สมกับมาไก่ตัวนี่ โอ้ย ค่ะค่ะ
อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงท่าตื่นละไปละนาคำแพง
ชู
อย่าลืมเด้อกาตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แทงบางนอนแหนงมันอาจสิเกิดอยู่
งามค่ะ เห็ดไข่ ไอยาชวามันค่ะ
หลัง งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 
ซื้อประเทศนี้เด้อค่ะ ซื้อประเทศเฮากับเห็ดไข่อะล่ะ ไอยันแปลว่าไข่ ไปค่ะไปกันต่อ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดก็ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้แสดงจังใดที่อายส่วนไปหาหน่อไม้ก็พอดีใกล้ได้แย้งหากเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่ลอแต่หากหลายคันเจ้าบ่มีทางไปไปหาหน่อไม้น้ำอายแน
เบิ่งข้างหลังค่ะมีแต่เห็ด เห็ดเต็มเลยเนี่ย ตาสะออนค่ะ ตัวดอกใหญ่ๆนะคะ
่ เด้อคำแพง งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 
นอนเจ็บเลยทีเดียว สวยมาก
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เมียบเจ็บเลยค่ะ มันหลายค่ะ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
นี่จะดอกขาใหญ่ๆอ้วนๆ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 งั
ว้า
ด
นี่ เก็บเพลินๆวันนี้อากาศก็ดีนะคะ ฝนไม่ตกเลย ครึ้มๆไม่มีแดด เดินสะดวกสบาย มาปีละเทื่อกับคุ้มค่ะ มองนี้
แยงแต่อายแต่เศร้า อายลดคิดฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แรง
สายตา
จักว่าเป็นจังใด อยากกินแต่หน่อไม้
โอ้
เอามาต้มมา
เหลืองเต็มป่าเลยค่ะ
มาแกงก็อยากสิ
ตายเน่าถิ่มก็มีค่ะ ฝนตกมันถืกฝน
ลงท่า
เน่าถิ่มก็มีเลือกเอาเลย
คำแพง อย่าลืมเด้อกาตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แทงบางนอนแหนงมันอาจสิเกิดอยู่หลัง งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 
คอขาตรงดีด้วยนี่
เจ้าแห้งสิให้แสดงจังได้ที่อายส่วนไปหาหนอมไม่กับพอดีใกล้ได้แย้งหักเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่ลอแต่หากไกลคันเจ้าบ่มีทางไปไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่
จุ่มเดียวเต็มกระตาค่ะนี่
เด้อคำแพง
งามคักงามแน่ เออ <laughs> ว่าเราก็มูว่ะ กันเพลินๆเลยวันนี้
ไปลงทงลงท่าตื่นละไปละนาคำแพง อย่าลืมเด้อกาตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แทงบางนอนแหนงมันอาจสิเกิดอยู่หลัง
ตกไอเห็ดไอซุ่มมันกำลังอันนี้มันผดเปื่อยก่อน
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 ก็ย้อนว่าหากเจ้าแห้งสิให้แสดงจังได้ที่อายส่วนไปหาหนอมไม่กับพอดีใกล้ได้แย้งหักเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่ลอแต่หากไกลขันเจ้าบ่มีทางไปไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่ เด้อคำแพง งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 งัดทั้งงัด งัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ตกของเด้อถอยห้ามถอยหลังลงเด้อ คนคนถอยหลังอันไหลกูบ่ไว้กระต่ายเฮ็ดนี่ติ ส่วนสีได้เต็มมา ก้มจนหลังแข็งหมด เก็บข้าวเดียวได้นี่ค่ะเบิ้ง
ดวงตะเวนส่องแสง
อ่า
แยงตาอายแต่เศร้า
จ่วยๆเลยวันนี้
อายลดคิดฮอดเจ้าสู่เศร้าสู่แรง
มาดูชะนีนางนี้นะคะ
จักว่าเป็นจังใด
ชะนีนางนี่เก็บแบบว่าใส่ถุงแล้วค่ะใส่ถุงแล้วกระตาเต็ม
อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกมาสุปมาแกงก็อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงท่าพูละไปลันนาคำแพง
มีเป้น้ำนะคะอืม ไม่รู้ว่าเป้หันมิดจักถุง มีหกสิบ อันยังก็โหลหนึ่งแล้วเนาะ
อย่าลืมเดือกาตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แทงบางนอนแหนงมันอาจสิเกิดอยู่
เนี่ยสวยแห้งนะ ไอ้อุ้ยคุณ
หลัง งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
อันนั่งจุ่มไผ่จุ่มมันเลยนะค่ะนี่บ่ได้มาว้ายเกือบเมือนตกหางนี่
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
บ่ได้ญาติกันดินั่งไปนั่งมันเลย
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ป๋า
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ปุ่นปุ่นปุ่นตรงนี้ปุ่น ยางไปทางนี้ปุ่น หาไง อืมเขายางไปทางนั้นแล้วเขาก็ยางเมื่อทางนี้เนาะ หืม ไม่ใช่อ๋อเฮ็ดอันนั้น
ก็ย้อนว่าหากเจ้าแห้งสิให้แสดงจังใดที่อายส่วนไปหาหน่อไม้ก็พอได้ใกล้ได้แย้งหากเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่ลอแต่หากหลายคันเจ้าบ่มีทางไปไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่
เฮ็ดคู่แฝดมันน่ะ อืม วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ กลับแล้วค่ะได้คนละตะกร้ากับถุงหนึ่ง
เด้อคำแพง
ไป เดินทางตอนขาลงก็เดินง่ายค่ะแต่ว่าตอนขาขึ้นมองนี่น่ะ มองวัดใจเลยนี่ เนี่ยค่ะผล
Warum? Du musst Waage holen.
ผลงานวัน นี้
Waage holen. Scale.
ไม่ค่อยได้เยอะเท่า ไหร่
Check how much, huh?
ได้แค่นี้ละค่ะได้แค่นี้แหละไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่คนละสองกิโล
อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงทา
Du nicht auf unsere
สวยมาก
ละไป
Eisbahn.
สวยมาก
ลันนาคำแพง
<laughs>
ๆเอาพอเอาพอกิน
อย่าลืมเด้อ
Nur da.
เอาพ่อกินกับพ่อค่ะเอาซ้ำนี่ละมือนี้
กาตาเสียมน้อยไว้คนไว้แทงบางนอนแหนงมันอาจสิเกิดอยู่
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้พักผ่อนกันนะคะ
หลัง งัด
บ๊ายบาย
บ๊ายบ
ทั้งงัดทั้งงัด
ปีหน้าปีหน้าเลย
าย
ทั้งงัด
ปีหน้าเลย
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ปีหน้าเจอกันกับเห็ดเหลือง
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 